ได้แล้วนี่ได้นี่ดีได้ lucky แล้วนี่นะโดย
เบิ่งแม่ค้านี่ busy มากเลยแม่ค้าเนี่ย
busy เยอะ
ขนมครกก็เอา เอาทุกอย่าง เอาไป เอาไป
เอาไปถ้าได้สิรวย
เอาไปถ้าได้สิรวย เอาไปโลด เอาทุกอย่าง อย่าให้แต่มันรวย คอยผู้เดียวเตี้ย
เอาเบิ่งสิลูกขายเบิ่งเนาะ เอาใส่ถุงบ่ ใส่น้ำกัน
เอา
หอยเอ้ย
อยู่นี่ค่ะ กล้วยค่ะ
แต่น้องหอยบ่มาละอีหอย
15 ค่ะ อันติ๊บพวก อัน ติ๊บพ่อค้าส้มตำ 4 บาทบ่เหรอ ขายดีแต่ร้านเดียวละเนาะ
พอไปละ ขายดีประตูร้านละ คนละยาม
เบิ่งน่ะ
มันขึ้นคนละยาม ขึ้นพร้อมกันแล้วลูกสิดก
อันนี้เขาแจกฟรีหรืออะไรคะเนี่ย
แจกฟรีเหรอ
ต่อคิวนี่แจกฟรีหรืออะไรคะเนี่ย
บาทเดียวจ้า บาทเดียวจ้า รอยยิ้ม
ซื้อประจำนี่แหละ
อ๋อ ซื้อประจำนี่แหละ
ซื้อประจำนี่แหละ ลูกชายมันชอบ
ใช่ไหม ขอบคุณมากเลยค่ะ เอาอะไรอีกไหม มะขามหวานๆ นั่นนะ บ่มัก บ่มักมะขาม
ไอ้นี่นี่ยิ่งแซ่บนี่
อีหยัง บ๊วย เอาบ่ สิให้เนี่ยมื้อเนี่ย เอาไหม เอาลบให้นะสองอัน เท่าไหร่นั่น อัน 30 25 เอาไปสองถุง 25 นะไป เอามา เดี๋ยว ดัสซัน เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วมื้อนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
กลับแล้วเหรอ
เย็นๆ ล่ะ ทำเงินก่อน เพราะว่าเต็นท์ตั้ง 700
ทำไมเอื้อยจ่าย 700 ล่ะ
นี่ไง เต็นท์นี้ 700 ก็ราคาเขา 700 เนาะ
อ๋อ เอื้อยหารครึ่ง
แม่นหารครึ่ง ทำไงขายกันไร ขายจะได้กำไร 700 เนี่ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า โอ้ย มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายนะคะ ปกติอันกลางวันคนหลายหลาย
อันนี้ทำเองเลย
ไม่ค่ะ เขาซื้อจากร้านข้างๆ ซื้อจากร้านเราเอง Oh, sorry, I'm sorry. เขาซื้อจากร้านเรา ของทุกอย่างมาจากร้านเราหมดเลย
จ้า ตามนั้นจ้ะ
ตามนั้นจ้ะ